อันนี้ตัวนี้คุณครูขอ100นะ <laughs> อันนี้ตัวนี้ตัวใหญ่คุณครูขอ100นะ เอาตัวเล็กตัวใหญ่คะ มาค่ะ ตัวนี้ครูขอ50นะ ให้100เลยเว้ย ใจปั่มแถวะ ค่ะ ครับ นี่ยังขอ เอา อันนี้ครูขอตัวละ200เด้อ กินเสร็จแล้วเอาเงินมาจ่ายเด้อ <laughs> เอากระดูกไหมน่ะ เอาโครงข้างมือ อันใหญ่ๆพร้อมเอาตัก ไปถือดีๆอย่าให้ตกเด้อลูกค่ะ คุณครูไม่ได้เอาไม้ออกให้นะลูกนะหยิบไม้ออกเอง เว้ย เป็นครูติ๋มเนาะ เป็นแต่แซ่บบ่ เอาคีบแตงโมเอาเองเลยลูก ปฐมคีบแตงโมเองเลยจ้ะ มาจ้าตัวใหญ่ๆเลยจ้า อันนี้ตัวนี้คุณครูขอ100นะ <laughs> อันนี้ตัวนี้ตัวใหญ่คุณครูขอ100นะ กระดูกด้วยหมุนค่ะลูกกระดูกด้วยหมุนจ้ะ หมุนจ้ะที่รัก หมุนเลยจ้ะนี่อ่ะขอกระดูกกระไฮกระดูกไปเลย <laughs> มาค่ะ เอาตัวเล็กตัวใหญ่คะ มาค่ะ ตัวนี้ครูขอ50นะ ให้100เลยเว้ย ใจปั่มค่ะวะ100ค่ะคีบแตงโมเองเลยลูก ครับเอาน้ำไหม ถ้าเพิ่มน้ำครูขอ80นะ <laughs> มา โอเคเอาน้ำไหม ตัวนี้ครูขอ120เลยตัวใหญ่มาก <laughs> นี่ค่ะขอเอาน้ำไหมลูก น้ำราดฉ่ำๆ นี่ผู้นี่เสียเอาตัวใดให้เนาะ ตัวใหญ่ๆหรอละเอา ตัวใหญ่สุดตัวแล้วลูก <laughs> เฮียมือหนาว
เอากระดูกไหม
เอาหน้ามานั่เอา ค่ะ เบอร์ <laughs> ถือใจ เบ้า